อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับบทเรียนนะครับ ในวิดีโอคอร์ส 10 แนวทางทำเงิน ในตลาดหุ้นสำหรับมือใหม่กับ iWealth กันต่อนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง เราควรซื้อหุ้นที่มีราคาถูกมากๆจริงหรือ หุ้นที่มีราคาถูกมากๆนั้น น่าซื้อจริงหรือ เพื่อนๆเคยมีคำถามนี้ไหมครับ เห็นหุ้นที่ราคาถูกลงถูกลงราคาต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปซื้อ เพราะมีความรู้สึกว่าราคามันถูกมาก เราไม่เคยเห็นหุ้นราคาถูกแบบนี้มาก่อนเลย เพราะเรามีนิสัยที่ชอบซื้อของถูกครับ แล้วหลักการเนี่ยมันเป็นหลักการที่เราควรจะซื้อจริงเหรอ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะครับว่าหุ้นที่ราคาถูกมากๆน่าซื้อจริงหรือ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหุ้นตัวหนึ่งนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ ชื่อว่าหุ้น BEC นะครับ หุ้น BEC ก็คือหุ้นของไทยทีวีสีช่อง 3 นั่นเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเคยดู รายการทีวีของช่อง 3 แน่นอนใช่ไหมครับ รายการทีวีของช่อง 3 ดีไหมครับ รายการข่าวดีไหมครับ รายการละครดีไหมครับวาไรตี้โชว์ต่างๆดีไหมครับ ช่อง 3 เป็นช่องที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ ในการผลิตรายการ ต่างๆนะครับ เช่นละครเนี่ย โอ้โห เป็นที่โด่งดังมากเลยครับ ละครหลังข่าวนะครับ บางทีทำให้เรามีความรู้สึกว่าหุ้นช่อง 3 เนี่ย ราคาถูกลงถูกลงเนี่ยก็น่าซื้อเก็บไว้ใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูหุ้นช่อง 3 กันนะครับ หุ้น BEC นะครับ จะเห็นว่า ราคานะครับของหุ้น BEC จากตรงนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หุ้น BEC ตรงนี้นะครับ เริ่มต้น ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่ 10 บาท 20 คือราคาโลนะครับ ในปี 2548 นะครับ แล้วหลังจากนั้นหุ้น BEC ก็เริ่มขึ้นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง เท่าไหร่ครับ ตรงนี้นะครับ ไฮที่ 76.50 บาทนะครับ หุ้น BEC ขึ้นไปจนเกือบ 80 บาท จาก 10 บาท 20 นะครับ ขึ้นไปจนถึง 76 บาท 50 นะครับ ขึ้นไปถึง 66 บาท นะครับ ขึ้นไป หลายเท่าเลยนะครับ ขึ้นไปประมาณ 6-7 เท่าเลยนะครับของราคาเลยนะครับ นี่คือในรอบขึ้นของหุ้น BAC หรือช่อง 3 นะครับ แล้วเรามาดูรอบลงของหุ้น BAC ด้วยกันครับ รอบลงของหุ้น BAC นะครับ ลงจาก 76.50 บาทนะครับ หุ้น BAC ไหลลงมาเรื่อยๆครับไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆจนมาถึงเท่าไหร่ครับ จนมาถึงจุดต่ำสุดที่โลนะครับก็คือ 4.72 บาท จาก 76 บาทนะครับลงมาเหลือ 4 บาทกว่าใครจะเชื่อว่าหุ้น BAC จะลงมามากขนาด ครับ เป็นหุ้นช่อง 3 มีรายการดี ถ้าเราไม่ได้รู้รายละเอียดของหุ้น BAC มากก็ดูรายการทีวีเขาเพราะเราชอบรายการทีวีเขาเราก็อาจจะเข้าซื้อไปแล้ว ใช่ไหมครับ เช่นถ้าเรารู้ว่าราคาเขาเคยอยู่70กว่าบาท พอลงมาที่60บาท พอลงมาแถว60บาทเราซื้อหรือยังครับ บางคนบอกโอ้โหนี่ถูกมาตั้ง10กว่าบาทแล้วนะ ซื้อได้แล้ว เราอาจจะเผลอซื้อเข้าไปแล้วเพราะเห็นว่าหุ้น BAC หรือหุ้นช่อง3นั่นถูกมากแต่หุ้นเขาดี หรือลงมาที่ประมาณ40บาทเราอาจจะบอกว่าโอ้โหหุ้นช่อง3นี่ถูกมากเลยนะ จากเกือบ80บาทลงมาถึง40บาทลงมาจะ 50% แล้วนะหุ้นที่ลงมาถึง 50% นี้ถ้าเราซื้อนะเหมือนได้ลดราคามา 50% แล้วนะถูกมากเลยนะเราก็คงซื้อเข้าไปแล้วใช่ไหมครับถ้าเราชอบช่อง3หรือเราเป็นแฟนรายการของช่อง3ใช่ไหมครับแต่หารู้ไหมครับพอซื้อเข้าไปตอนลด 50% แล้วดีใจครับเราได้หุ้นที่ราคาถูกมากลดมา 50% แล้วเราซื้อเข้าไป ตอนซื้อเนี่ยดีใจได้หุ้นถูกแต่พอ เวลาผ่านไป ลงจาก40บาท ลงมาที่30กว่าบาท เริ่มเศร้าใจพอซื้อไป40ลงมา30ลงไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยลงไป20กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เงินในพอร์ตลดลงไปถึง20กว่าเปอร์เซ็นต์ ซื้อถูกแล้วก็ยังมีถูกกว่าอีกเห็นไหมครับ หุ้นที่ถูกลงทุกวัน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 เนี่ย ก็คือหุ้นที่ยังมีแรงขายอยู่ไงครับ หุ้นที่มีแรงขายอยู่เนี่ย จะเป็นหุ้นที่ขึ้นยาก และถ้าเกิดราคายังทำนิวโลอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนั่นหมายความว่า หุ้นที่แรงขายยังชนะแรงซื้ออยู่เรื่อยๆแรงซื้อยังไม่สามารถชนะแรงขายได้เลยราคาจึงลงต่อทำนิวโลใหม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆเห็นในกราฟไหมครับเป็นหุ้นที่ทางเทคนิคเนี่ยถือว่ายังเป็นหุ้นที่ไม่ควรซื้อเพราะยังเป็นหุ้นที่มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ นั่นหมายความว่าราคาหุ้นจะลงมาได้เรื่อยๆแม้ราคาหุ้นจะถูกแล้วก็ยังมี ราคาที่ถูกกว่าได้เรื่อยๆในอนาคตถูกกว่าได้เรื่อยๆในอนาคตเหมือนหุ้น BEC นี้ ราคาถูกลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ กราฟที่เห็นเป็นกราฟระดับ quarter นะครับเป็นกราฟระดับไตรมาสนั่นหมายว่า ถูกลงทุกไตรมาสเลยครับ ถูกลงเรื่อยๆเลยครับ จนมาถึงระดับที่ราคาต่ำที่สุดในกราฟที่เราเห็นที่4บาท72สตางค์ ถ้าให้เราย้อนไปคิดตอนที่ราคาอยู่ที่40บาทตอนที่เราซื้อเข้าไป แล้วใครมาบอกว่าหุ้นช่อง3จะลงมาถึง4บาทกว่าเราไม่เชื่อเด็ดขาดเลย แต่มันก็เกิดขึ้นจริงจนได้ครับ แต่ถ้าเราใช้ปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาประกอบการซื้อขายเราจะรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าหุ้นที่ถูกลงเรื่อยๆคือทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆคือหุ้นที่ยังมีแรงขายอยู่เรายังไม่ควรเข้าไปยุ่งหุ้นเหล่านี้เลยครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่กลับตัวทางเทคนิค เป็นหุ้นที่ยังมีโอกาสที่จะ ตกลงเรื่อยๆต่อไปได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าราคาหุ้นจะถูกหรือจะแพง บางทีเราอาจจะไปศึกษาปัจจัยพื้นฐานของ BEC หรือว่าเราอาจจะไปเทียบราคาของ BEC ปัจจุบันกับในอดีตและทำให้เรารู้สึกว่าหุ้นถูกมาก ปกติเรามีนิสัยที่ถูกสอนว่าเราต้องซื้อของถูกแต่หารู้ไหม วันนี้ถูกแล้วพรุ่งนี้มีถูกกว่าครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเห็นหุ้นที่มีราคาถูก หรือมีราคา ถูกในทางปัจจัยพื้นฐาน แต่มันอาจจะยังไม่ได้จุดซื้อ ทางปัจจัยทางเทคนิคก็ได้ ซื้อเข้าไปอาจจะผิดจังหวะ ทางปัจจัยทางเทคนิคก็ได้ เราจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องซื้อให้ถูกทั้งทางปัจจัยพื้นฐาน และถูกทั้งทางปัจจัยทางเทคนิคด้วยคือถูกจังหวะ ของ ทางกราฟเทคนิคด้วย สองอย่างนี้ประกอบกัน นะครับนั่นจึงดีที่สุด นะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมีความรู้ทางปัจจัยทางเทคนิคมาจับจังหวะการซื้อขายตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ซื้อ ในราคาที่ถูกเฉพาะทางปัจจัยพื้นฐานเท่านั้น นั่นหมายความว่า บทเรียนนี้นะครับจากคำถามที่ตั้งไว้ว่า หุ้นที่ราคาถูกลงมากๆเนี่ย น่าซื้อจริงหรือคำตอบคืออะไรครับ คำตอบก็คือยังไม่ควรซื้อไงครับ ไม่จริงครับที่หุ้นถูกมากๆน่าซื้อตรงกันข้ามเลยครับ ควรจะหลีกเลี่ยงด้วยซ้ำนะครับหุ้นที่ถูกมากๆถ้าหุ้นที่ดีคือหุ้นที่ขึ้นใช่ไหมซื้อวันนี้พรุ่งนี้มันก็ขึ้นมะรืนมันก็ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ธรรมชาติ ของนักลงทุน ที่ยังเป็นรายย่อยหรือเป็นแมงเม่าอยู่ เวลาหุ้นที่บอกอุ้ยแพงจังเลยไม่ซื้อ หุ้นที่ดีคือหุ้นที่แพงขึ้นเรื่อยๆหุ้นที่ถูกลงเรื่อยๆคือหุ้นที่คนไม่ต้องการจึงมีแรงขายมากขึ้นเรื่อยๆจึงมีแรงขายอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมครับ ของที่ดีคือของที่มีความต้องการ เมื่อของที่มีความต้องการ คนก็จะแย่งกันซื้อ แต่ของที่คนไม่ต้องการคนก็แย่งกันขาย มันจึงถูกลงเรื่อยๆครับ งั้นในบทเรียนนี้นะครับ จึงสอนเรานะครับว่าหุ้นที่ถูกลงเรื่อยๆยังทำนิวโลอยู่เรื่อยๆยังเป็นหุ้นที่เรายังไม่ควรเข้าไปซื้อเลยครับ เราควรรอให้หุ้นนั้นหมดแรงขายก่อน และมีโอกาสวิ่งกลับตัวได้ ให้เราเห็นในกราฟราคา และเราจะเริ่มเข้าไปซื้อตรงนั้นก็ยังไม่ได้สาย เพราะหุ้นที่ จบรอบลงและกลับมาอยู่ในรอบขึ้น เหมือนเราซื้อแพงนะครับ ในด้านของราคา แต่ผ่านไปเดือนหนึ่งมันก็จะแพงกว่านี้อีก คือซื้อแพงและสามารถไปขายแพงกว่าได้ แต่ถ้าซื้อถูกแล้วเดือนหน้ามีถูกกว่านี้อีก นะครับ พอนึกออกใช่ไหมครับ อย่างหุ้น BEC หรือหุ้นช่อง 3 เรามาดูนะครับ ล่าสุด นะครับในระดับ quarter ล่าสุดตรงนี้ที่ผมชี้อยู่เกิดแท่งเขียวขึ้นมาใช่ไหมครับแท่ง และแท่งถัดมาล่าสุดนะครับ เราเห็นว่าแท่งเขียวนี้สามารถทำ high เหนือแท่งเขียวนี้ได้ ใช่ไหมครับ แท่งนี้เนี่ยจึงเกิดสัญญาณซื้อในระดับ quarter แล้วนะครับ เกิดสัญญาณซื้อในระดับ quarter ของหุ้น BEC เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่เนื่องจากว่าราคาหุ้นนั้นวิ่งลงมาลึกมาก การที่เห็น ราคาใน quarter ทำ new high แท่งแรกได้ ก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ถูก ราคาถูกทางเทคนิคก็จริง แต่ก็ยังมองเป็นแค่เด้ง หรือ rebound เท่านั้น เพราะว่ายังมีโอกาสปรับลงได้ต่อ ต้องรอดูสัญญาณรูปแบบการกลับตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคเชิงลึกต่อๆไปที่จะไม่พูดในวิดีโอนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การใช้หุ้น BEC หรือหุ้นช่อง 3 นะครับ มาเป็น ตัวอย่างในการตอบคำถามในบทเรียนนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ประโยชน์นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ และไม่ผิดพลาดนะครับ ในการเลือกซื้อหุ้นที่ราคาถูกลงเรื่อยๆ อีกต่อไปนะครับ ใน VDO บทเรียนนี้นะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ใน VDO หน้ากับ iWealth นะครับ สวัสดีครับ